นานมากนะครับ ไม่ได้อัดคลิปเลยนะครับ เนื่องจาก ใช้เวลาส่วนใหญ่กับการ เตรียมสถานที่นะครับ แล้วก็หลายอย่างนะครับ เดี๋ยวค่อยคุยกัน วันนี้อัดคลิปเรื่อง ที่ทำ Activate Charcoal หรือถ่านกัมมันต์นะครับ ภาษาไทย หรือถ่านบ้านๆก็ถ่านแกล่งนะครับ เตาดินเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมขอสรุปนิดนึงนะครับ เพราะว่าเนี่ยผมทำรูปแบบเห็นไหมครับ มันแตกต่างกัน3เตานะครับ ค่อนข้างจะ แตกต่างกับเพื่อนก็ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูถ่านนิดนึงนะครับ <coughs> สังเกตจากสีนะครับ อันนี้คือไม้ เต็งนะครับ ไม้เต็งไม้รังนี่แหละนะครับ พอดีอยู่ที่ นานะครับ ต้องการจะปรับ สภาพพื้นที่กายภาพเพื่อ ปลูก <coughs> หญ้าเนเปียหรือ ทำ เกษตรกรรมเกี่ยวกับหญ้าเพื่อ ทำผลิตภัณฑ์นะครับ เพื่อต่อยอดอีกทีนึงเดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องนั้น ผมสรุปนิดนึงคือ จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ โดมที่ ปั้นเนี่ยผมไม่ได้ ตั้งใจที่จะให้เป็นแบบนี้นะครับ <coughs> ผมไม่อยากให้มันออกทรงกลมเหมือนครึ่งวงกลมเงี้ยหรือค่อนข้างจะกลมเพราะว่าผม ตาม หลักการเนี่ยนะครับการ แผ่รังสีความร้อนเนี่ย นะครับทรงกลมเนี่ยมันจะดีกว่าทรงอื่นนะครับ ซึ่งตรงนี้สรุปได้แน่นอนนะครับตรงนี้2เตาแล้วครับ แล้วก็ทาง <coughs> ออกซิเจนทางความร้อน ทาง ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันเดะนะครับก่อนหน้านี้ไม่เหมือนผมเรียนแบบของคุณอ๋องที่กาญจนบุรี อันนี้คือเป็นทางแก๊สของผมแล้วนะครับและสรุปนิดนึงคือ จะเห็นได้ว่า แทบจะไม่มีสีของเหมือนสองเตานั่นเลยนะครับ ฉะนั้นสรุปได้นะครับคือทรงเนี่ย สำคัญนะครับ ฉะนั้นแหละเตาหลุมที่ผมบอกว่าเตาหลุม ที่เป็นแบบนั้นลักษณะนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพอดีค่อนข้าง ร้อนนะครับ อันนี้เพิ่งปิด เนี่ยเตาหลุมนะครับ <coughs> อีกหน่อยเนี่ยผมจะทำเป็นครึ่งวงกลมเพื่อครอบนะครับ แต่คงอีกนานสักพักนะครับเพราะว่า เนี่ยปรับพื้นที่หลายอย่างนะครับ โอเคอันนี้ก็ ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็จุดติดเร็วติดไว ทันใจตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้ ติดก็ ผมไม่ได้จับเวลานะครับ พอดีมันไม้มันสดค่อนข้างสด แล้วก็ มีไม้บางอันเนี่ย ไม้บางตัวเนี่ยชนิดของไม้มันอมน้ำเยอะนะครับ แต่เป็นถ่านหมดนะครับ แต่คุณภาพของถ่าน ไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านในกระบวนการของผมนะ เดี๋ยวจะปรับปรุงอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะปั้นใหม่ แล้วก็จะ มาบอกผลนะครับ ไม่น่าจะผิดพลาดนะครับเพราะว่าผมลอง2เตาแล้วนะครับ อันนี้เตาที่2แล้ว ไม่ใช่ว่าถ่านไม่ดีนะครับถ่านใช้ได้นะครับ แต่ไม่ดีที่สุด ยังไม่ เดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยผมจะออกแบบอีกทีนึงคือในกรณีไฟ ฟืนสดทำยังไงให้มันติดเร็ว นะครับ เราต้อง modify เรื่องการจุดเตานะครับ โดยที่ว่าเราไม่ มาเจาะนู่นเจาะนี่แล้วก็มาปั้นใหม่อะไรใหม่นะครับทำให้มัน เป็นเชิง อุตสาหกรรมนิดนึงนะครับ แล้วก็เรื่องที่ว่าต่อควันมาเตาที่ติดแล้วมาใช้กับเตาที่ยังไม่ติด อันนี้รอสักพักครับ เดี๋ยวตัวนี้กำลัง clearing เกี่ยวกับ budget ในการลงนะครับ เดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีคลิป จริงๆก็มีเนื้อหาไว้เยอะแหละนะครับ แต่ วุ่นวายนิดนึงคือช่วงนี้ค่อนข้างจะ เหนื่อยนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงเนี่ยคลิปต่อไปเนี่ยจะเรื่อง ผมสรุปเรื่องเตาดินแล้วกันนะครับ เราจะออกแบบว่าให้มันเป็นรูปทรงแบบไหน โดยเขียนให้ง่ายๆนะครับ เขียนเป็นง่ายๆใส่กระดาษแล้วก็จะลงคลิปให้ดูนะครับ คุณภาพของถ่านเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวจะ สรุปอีกทีนึง แต่ตอนนี้โอเคแล้ว เรื่องรูปแบบเตาแล้วก็ การทำทาง ความร้อนทางสโมกทางออกซิเจนข้างล่างนะครับ เป็นยังไง แล้ว เดี๋ยวสรุป ขั้นตอนอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะทำเป็น ให้มันเป็นรูปแบบหน่อยนะครับ อีกอย่างนึงคืออย่างเตานะก็คือต้องดัดแปลงนิดนึงนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ